สวัสดีครับผม พ้อกันแต่เช้าเลยครับ มื้อนี้ครับ หลังจากที่กรีดยงกรีดยางแล้วแล้วครับ โอ้ย พ้อกันยามเช้าๆ เลย แต่สิพาไปเบิ่งดอกแรกของปีครับ มีหยังน้อดอกแรกของปีแบบนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ กรีดยางหาก็แล้วครับ ยางครับ เต็มถ้วยแล้วครับ ยังหยดติ๊ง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 อยู่ครับ กรีดยางหาก็แล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกแรกของปี มันเป็นอะไรดอกแรกของปี มันเป็นหยังครับ น้ำยาง โอ้ ยังหยดติ๊งติ๊งติ๊งอยู่ครับ ถึงแล้ว ตัวนี้ก็ได้ครับ อันนี้ยังหยดติ๊งติ๊งอยู่ครับ นี่ครับ มีดแรกครับ อันนี้ก็ได้ครับ มีดแรก มีดแรกครับ สิเต็มถ้วยแล้วครับ มีดแรก แล้วก็สิพาไปเบิ่งดอกแรกของปี มันหยังน้อดอกแรกของปี โอ้ ตัวนี้สิเต็มแล้วครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เต็มแล้วครับ สิล้นถ้วยแล้ว เปลี่ยนครับ เปลี่ยน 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 มันสิล้นถ้วยครับ เปลี่ยนถ้วยก่อน นี่ถ้วยสอง มีดแรกครับ มีดแรกครับ มีดแรก มีดแรกครับ เต็มถ้วยแล้ว แล้วก็สิพาไปเบิ่งดอกแรกของปี มันเป็นอะไรดอกแรกของปี ไปชมกันเลยครับผม นี่ครับ มาถึงแล้ว มาฮอดแล้วครับ ดอกแรกของปีนี่ครับ สวยๆ เลยครับ กรีดยาง กรีดยางไปมาแล้ว หาเห็นเพิ่นโผล่ครับ ดอกแรกของปีครับ ปีนี้ครับ นี่สวนยางครับ ครับ ต้นยางครับ ครับ ปลูกเห็ดระโงกในสวนยางครับ นี่ครับ ครับ ดอกแรกของปีครับ โอ้ ปีนี้ปี 2567 ครับ นี่ครับ โอ้ ดอกใหญ่อยู่เลยครับ ครับ ตามที่ผมลงคลิปนะครับ เอาขี้งัวมาเป็นอาหารให้เพิ่นนะครับ หมักขี้งัวครับ นี่ครับ เอาครับ ดอก โอ้ โงกขาว บักใหญ่เลยครับ ครับ ดอกแรกของปีครับผม ครับ ดอกบักใหญ่ครับผม ดอกแรกของปีครับ ดอกแรกของปี ครับ ครับ ดอกแรกของปี ละโงก ปลูกเห็ดละโงกในสวนยางพาราครับ เกิดได้กินแน่นอนครับผม ครับ ใส่ปุ๋ยขี้งัวครับ นะครับ ปุ๋ยขี้งัวผมยาย นะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ ขี้งัวครับ เพิ่นมักคือหยังนะครับ ดอกแรกครับ ดอกแรก หากะเกิด หากะออกปีนี้ครับ มันต้องมีดอกสองดอกสามครับ แต่ยังบ่เห็น ยังบ่โผล่นะครับ ขี้งัว ขี้วัวนี่ครับ ขี้วัวผมมาใส่เป็นอาหารเสริมให้เพิ่นครับ นี่ครับ ขี้วัวนี่ครับ มักจะได้ครับนี่ เป็นอาหารของเห็ดชั้นยอดเลยครับ ขี้งัวนี่ครับ ปลูกเห็ดระโงกในสวนยางครับ นี่ครับ นี่ต้นยางครับ นี่ ได้กินแน่นอนครับ นี่ครับ ดอกแรกของปีครับ ดอกแรกของปี นี่ครับ นี่ครับ อันนี้แหละครับ คือดอกแรกของปีครับ นี่ครับ เห็ดระโงกขาวครับ ใหญ่ขนาดครับ นี่ครับ ในสวนยางครับ นี่ครับ ปลูกในสวนยาง ร่องยางครับผม ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับผม ดอกแรกของปี สวัสดีครับ